สบายดีนะ
ครับ ปรบมือต้อนรับการละเล่นพื้นบ้านนะครับ ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดชลบุรีครับ
รีรีข้าวสาร สองพันนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ พานเอาคนข้างหลังไว้ รีรีข้าวสาร สองพันนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูขอไปหาเพื่อนก่อนตอนนี้ ล้อมวงสนุกสนาน พวกเรานั้นนัดกันมาตี ตีกันไม่เจ็บหรอกครับ ตีกันน่ะไม่เจ็บหรอกค่ะ เพราะเราใช้ผ้าเอามาตี มาตุ๊กตามาข้างหลัง ใครเผลอคอยระวัง ตุ๊กตามาข้างหลัง ระวังจะถูกตี ระวังจะถูกตี ตี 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 แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน น้ำบ่อโศก โยกไปโยก ไม่ยอมไม่พูดอ้อมค้อม มีนางแล้วนะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย ที่น้ำบ่อไหน น้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย ที่น้ำบ่อไหน ที่น้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย ที่น้ำบ่อไหน ที่น้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา
เนี่ยถ้าเกิดทันจะช่วยร้องนะ พอดีเกิดไม่ทัน ใช่ครับ แม่อันนี้น่าให้ไปอยู่กรุงเทพเนาะ กรุงเทพกำลังโดดอย่างนี้อยู่เลย ขอบคุณครับ น่ารักมากเลย